โอเคกล่าวสวัสดีครับผม อันนี้ก็จะมาเติม UC กันนะฮะ เพื่อไปรับ ตัว นี้ ตัวนี้ พอดีมันจะหมดเป็นวันที่ 6 เดือน 6นะถ้าเป็นตัวนี้ 300 UC แล้วก็ได้คืน 300 UC ที่จะเอาคือ 300 UC เนี่ยมันไม่ใช้คือเราต้องใช้ เสร็จปั๊บเราก็จะไปรับไอ้ภารกิจตรงนี้กันนะครับผม โอเคชิ้นส่วน ทำการเติมจากเว็บแทนนะครับผม เข้าลิงก์มันนะฮะ แล้วก็ใส่ UID นะครับผม UID เราจะหาจากไหนก็คือโปรไฟล์ตัวละครนะ UID ตรงนี้ โอเค ผมเลือก wallet Wallet 150 จะได้ 302 UC บวกอีก 72 UC เป็น 374 UC นะของเดิมมี 1 UC โอเคนะฮะ เติมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ตอนนี้งานหน้าเว็บกำลังจะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ กลับดูหน้าเกมก่อนว่าเข้ามันมาหรือยังโอเคเข้ามาแล้ว แล้วเราก็ไปทำภารกิจนี้กันเลยนะฮะ นี่นะครับผม ครั้ง โอเคนะฮะ เราจะได้ UC คืนมาด้วย แล้วก็สกินปืนแถมมาครับในนี้เนี่ยลด50 บาท 10 ใบ โอเค UC ไม่หายนะไม่ได้สกินปืนมา เสร็จแล้วเราก็ไปรับ นะผมนี่เลยท้าย3ชิ้นตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม โอเค เราก็ได้ท้ายมาแล้วนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่านั่นจะเป็น 5 ชิ้น ก็ตรงนี้ก็จะเป็น อีก 3 ชิ้นก็เป็น 8 ชิ้น ผมอีก 2 ชิ้นเราก็รอให้เวลครบ แล้วก็ ตังมาแลก ประมาณนี้เลย โอเค ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม บ๊ายบาย